ดีครับ ผมนาย Nattanan T มจินดาครับ เลขที่ ศูนย์สามเจ็ด วันนี้ก็จะมาอธิบายการทดลองที่ หก นะครับ เรื่อง array หนึ่งมิติครับ เริ่มจากคำถามแรกนะครับ ในกรณีที่กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัว array ไม่ครบนะครับ จะเกิดผลอย่างไร เมื่อเรากำหนดค่าเริ่มต้นไม่ครบนะครับ ค่าที่ไม่ได้กำหนดก็จะเท่ากับ ศูนย์ โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานภาษา C ที่ออกแบบมาเพื่อลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นครับ แล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบผลการทดลองที่โปรแกรมที่ หนึ่ง กับที่ สอง นะครับ แตกต่างกันตรงที่โปรแกรมที่ หนึ่ง เนี่ยจะถูกกำหนดค่าไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมที่ สอง จะกำหนดค่าโดยผู้ใช้นะครับ โปรแกรมที่ สอง เนี่ยมันจะมีข้อดีเยอะกว่าโปรแกรมที่ หนึ่ง ในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็การกำหนดค่ากับ array ได้เอง แล้วก็สามารถปรับใช้ได้มากกว่าแบบที่ หนึ่ง ครับ ส่วนโปรแกรมที่ สาม นะครับ การเข้าถึงข้อมูลของ array เนี่ยสามารถทำได้อย่างไร ก็คือ เมื่อเราสามารถเข้าถึงข้อมูล array โดยใช้ดัชนี index ครับ เป็นตัวเลขที่ระบุของข้อมูลใน array นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว int temp แล้วก็ ห้า ก็คือการจองเอ่อพื้นที่ใน array ไว้ ห้า ตำแหน่งนะครับ เริ่มจากเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และก็ สี่ ครับ ส่วน loop for เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่มันสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลของ array ทั้งหมดครับ แล้วก็ไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำๆ แล้วก็ช่วยให้สามารถกำหนดเงื่อนไขในการวนลูปได้ครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ สี่ นะครับ โปรแกรมที่ สี่ ตัวนี้จะประกาศตัวแปรแล้วก็ array นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลของนักเรียนครับ แล้วก็รับค่าจากผู้ใช้จากฟังก์ชัน scanf นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเรียกใช้ฟังก์ชัน allSum ครับ เพื่อส่ง array ไปคำนวณผลรวม ไอตัวฟังก์ชัน allSum นะครับ จะวนลูปแล้วก็บวกคะแนนทั้งหมด แล้วก็นำไปแสดงผลโดยใช้ตัว printf ครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนตัวด้านบนนะครับ ความต่างก็คือตัว all sum เนี่ย all sum ตัวนี้จะกำหนดตัวแปร max แล้วก็ min เพื่อเก็บค่าสูงสุดและก็ต่ำสุด จากนั้นเอามาวนลูปเพื่อตรวจสอบค่าใน array ทีละค่าครับ เพื่อมาเปรียบเทียบค่าปัจจุบันกับค่า max แล้วก็ค่า min หลังจากเปรียบเทียบกันเสร็จเนี่ย ก็จะมาแสดงผลตรง printf ตรงนี้นะครับ ตัว max แล้วก็ min ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ